สมมติพี่เขียนอย่างนี้นะ สมชาย who killed a dog was sorry อ่ะ ก็แบบสมชายเนี่ยผู้ซึ่งฆ่าหมาเนี่ยเขาก็รู้สึกเสียใจเสียใจกับการกระทำของตัวเองไงเออนะเสร็จแล้วอันนี้เป็นประโยคอะไรคะสิ้นคิดอีกแล้วนะก็แบบพอฆ่าหมาไงก็เลยเสียใจแต่ว่าฆ่าไปแล้วอะไรประมาณนี้นะเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเราก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าตัวเนี้ยค่ะ นะ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะตัด who ทิ้งค่ะเราสามารถที่จะทำให้ตัวเนี้ยมาขยายตัวนี้ได้โดยใช้หลักว่า ทำเองเป็น ing ช่องสามคือถูกกระทำดังนั้นสมชายเนี่ยเขาฆ่าหมาเขาฆ่าเองใช่ไหมคะเป็น killing ค่ะเห็นนะคะ นะคะ นี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะสมชาย killing a dog was sorry นะคะอืมโดยตัวนี้ก็จะไปขยายสมชายนะคะ ing ก็คือนามตัวนั้นทำเองนะคะ แล้วเสร็จแล้วต่อมาค่ะ เราสามารถที่จะดึงตัวนี้ไปข้างหน้าได้นะคะ เป็น killing a dog สมชาย was sorry อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคเนาะ ดูนะคะ step แรกค่ะเวลาที่เราจะตัด who อะค่ะเราก็ต้องนึกถึงแล้วว่าเอ๊เราเนี่ยจะทำมันให้เป็น ing หรือว่าเป็นช่องที่สาม ดีโดยหลักก็คือว่า ing คืออะไรทำเองแต่ถ้าเป็นช่องสามคือถูกกระทำนะคะอันนี้ก็คือจะเห็นว่าโดยโครงสร้างประโยคเนี่ยเป็นลักษณะทำเองใช่ไหมคะก็จะเป็นสมชาย killing a dog was sorry นะคะเสร็จแล้วเนี่ยมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะยกทั้งพวงนี้นะคะขึ้นไปข้างหน้าประโยคได้เห็นไหมคะเราจะมีการขึ้นประโยคด้วย ing แล้วก็ตัวนี้มาขยายประธานนะคะ